ลานจอดรถก็ออกกว้างนะ
อืมอืม เรียกยังไงแม่บ่อยากว่าแม่ปล่อยไว้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ แม่ผมเป็นคนจ่ายตังค์ <coughs> ไปยาย
ว้าว
ขึ้นรถกันดีกว่าเราฮะ เฮ้ยใครดีใจ <coughs> ใครดีใจเจอป้าเพชร อ้าว ไปไปรับป้าเพชรนั่น ใครมาใครมาหาหนูสงกรานต์ ใครจะไปรับยาย
เอาแม่มาเข้าแม่ว่ามัน เข้าทำ ฮะ เข้า
ฮะ
แต่แม่แม่อยู่หน้าบ้านอีคล้องคนหน่อยอีคนหลาย อีคล้องหน้าบ้านแม่ไปสอนบุญ ที่รถยนต์ทางนี่นะหน้าบ้านสามแยก กันว่าจะให้เขากัดหนูนั่นจังว่าเจ็บทิ้งนั่นมารถแรกมาขึ้นรถย้ายกว่านี่คือแลนอยู่อยู่มามันกระโดดขึ้นรถได้นางจอกออก อืม
ฟังภาษาหมดแล้ว
เออ
มาแล้วครับน้ำมันหอย โอ้ <coughs> น้ำมันหอยอยู่ไหน
เป็นข้าวต้มเลยเนี่ย เป็น ไม่ใช่ข้าวสวยแล้วข้าวต้มเลยเนี่ย
เท่านะ นั่นเป็นข้าวต้มเป็นเขา เป็นไม่ได้อย่างนี้
ที่ลูกหก
วันนี้เราไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับ รู้สึกวันนี้จะเป็น เอ่อฟิกกับวันมิวมั้งที่งานคอนเสิร์ตของลีโออยู่หน้าเซ็นทรัลอุบลนะครับ ก็ ไปคนเดียวอ่ะ เพื่อนไม่ได้ฟังกับเราสาวก็ไม่มีก็ คนเที่ยวคนเดียวหนุกๆครับตามภาษาไปกันเลย ไป ใช่ครับ ตอนนี้ผมมาถึงเซ็นทรัลแหละ แต่ก็แปลกใจอยู่ว่าเออไม่เห็นมีเสียงเลย โอเคจบจบตรงที่ ผมดูวันผิดครับ ใช่ ผมดูวันผิด กลับบ้าน บอกเลยว่ากลับบ้านแบบ เอ้า เปิดดูเพจเสร็จสิบสองนี่หว่า แล้วเราไปจำสิบเอ็ดได้ไงเนี่ย ก็คือแบบ เอ้า <laughs> มาแบบงงๆ สรุปงานจัดพรุ่งนี้นะ โอ้ยพรุ่งนี้ก็นัดเพื่อนมาแล้ว น่าจะอดดูละเดี๋ยวดูไลฟ์เอา โอ้ยเซ็งเลย กลับบ้านกลับบ้านสวัสดีฮะ ใครบังพัดลมป้าเพชรเปล่า ป้าเพชรหลับปุ๋ย หนูก็บังพัดลมเลย ไปนอนแม่ป้าเพชรนะไปลูกไปนอนบนเตียงนะไป โอเคนะ
อืม รถตากแดด แม่แม่เลย
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> เห็นไหมเห็นไหมได้แล้วได้แล้ว โอเคค่ะ
บักแขวมึงก็มัวซ่อนเด้อแขว
อยู่ใส่ซ่อนมันได้ใส่นี่นี่
ซ่อน บ่ว่ามึงตังดิบแล้วมึงก็เอาไว้ส่วนดิบเด้อมึงอย่าเอามาไว้ส่วนสุกเด้อ
เออ
มันกินมะม่วงสลับกันได้ด้วยเหรอเนี่ย อ่ะบังซะแล้ว
พันเต
ว่าเทสเงียนว่าหันวะ
ผัดกะเพราอย่างมึง
ว่าจะทอดเป็น
มันต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆใช่ไหมเนี่ย
อืม
กันเหนียว
หวาน อร่อย
ให้ชิมใช่ไหม ของรัฐ ชิมแล้วต้องซื้อด้วยใช่ไหม
ไทยจางเก่าเอาไปตัดใบ ที่ไฟ บอกป้ากองดิน อายเป็นคน
อ่ะแม่ไปไหนเลย
ยืมยายหน่อยนะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ช่วงนี้แม่อยู่บ้านนะก็เลยกับข้าวเยอะหน่อย มีสามเนี่ย ตื่นมาก็ หุงข้าวกินเลย อันนี้ผัดหมูอ่ะ อร่อยอยู่นะ อันนี้แกงเห็ดแม่กิน เหมือนเราทำคนละหม้อแบ่งกันกินนะเนี่ย อันนี้แกง แกงส้มของยาย อู้ ยายกินอยู่ผู้สกัดดาวรุ่งก็แล้ว
อะไรของเธอเนี่ย
ใครจะเล่นน้ำกับพี่ฮาว
ลูกอ่ะ
ปล่อยยะมาเนี่ยมาเล่นหน้าบ้านเธอมีห่วงยางด้วย
มันคือมันคือว่าบอกว่ามากันนะ
บอกแล้วบอกว่ามาโลดน้ำเขาเลย
ก็บอกมานั่งเล่นเนี่ยจะได้มีเพื่อน
อยากมาลงอ่างนะนาง
ซื้อมาแบบใหญ่เนาะเล่นได้หลายคนเลย โอ้ยน้ำเข้าจมูกกระโตก
ดินน้ำดำก็ไปลงอีกคือเก่า แต่ว่าพอลงออกจากหันกับไส้เกือบ
ก็เอาผ้ามาตั้งนี่ไง
ฮะ
เอาผ้ามาตั้งนี่ ไม่ไปกินกับลูกสาวแล้วนะ ไม่หิวเหรอ
ไหน ไหน
ที่บ้านนาติกนะ
บ่
เขาอุตส่าห์มาโฮมาหาก็ไปนั่งเล่นกับเขาตัวนู่น
บ่อยากบ่อยาก
นู่นน่ะไปแล้วน่ะไปแล้วน่ะ
มันไปบ่มันห้ามไม่กิน
เขาไม่กินก็ไปนั่งเล่นไปคุยกับลูกทรงลูกสาวเขามาหาก็ นั่งดูแต่นี่ไอ้บ่นอีกแล้ว พอเขามาหาก็บ่นโอ้ยไม่โทรหา แม่เลย พอเขามาหา
ที่ก้านลูกหล่ะเอ้ย
มันไม่ได้ยากปั่นจักรยานไปแค่นั้นมันไม่ได้เหนื่อยหรอก ภาษาแค่นั้น
อย่าบอกนั่นหยอดเศร้า
อืมถูกแล้ว
ยังไม่โดนน้ำสักวันเลยเนี่ยชีวิต
ยังไม่มีใครปะแป้งเลย
เออ หลอดมาเลยจังไดผู้สาวดักอยู่บัด
สงกรานต์ก็นั่งกินน้ำม่วงกันน้ำปลาหวานนะฮะ มาป้ามาเป้า นั่งชิลด้วยกับเพื่อน ขณะนี้เวลาเอ่อกี่โมงวะ เดี๋ยวดูนาฬิกาใหม่ก่อน นี่ครับ ไปแล้วบ๊ายบาย